สวัสดีครับ โมดอยแม่ปั๋งนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาโคราชอีกแล้ว วันนี้ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับ ใครมีสวยๆ ยินดีรับเช่าหลักแสนนะครับ
อ่ะ
เราก็ไม่รู้หรอกนะว่า
อืม
อ่า
อะไร
คุณอาก็เก็บมา
เก็บมา
เก็บมาเก็บมา
และระดับไหน
แล้วแล้วเหรียญนี้ได้มาไงครับ
เหรียญนี้ให้เป็นของขวัญน้องโบจบปอโท
บางองค์ก็ต้องแกะอะครับคุณอา
อ่า
อืมบางองค์เป็นบางองค์
ได้ แม่ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใส่ถุงมาดีกว่ามะพร้าวมันแพง
อ๋อครับ
เอาไม่ใส่ สวัสดีครับ โมดอยแม่ปั๋งนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาโคราชอีกแล้ว ก็คุยกับพี่ท่านหนึ่งไว้นะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อรุ่งปีสามแปดเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่นะครับ วันนี้ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับ ใครมีสวยๆ ยินดีรับเช่าหลักแสนนะครับ ก็ใครมีพระอยากจะปล่อย ส่งภาพมาที่ แอส ไอ เอ็ม โอ หกห้าหกห้า นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ